มันเพจดาราเดลี่
สวัสดีครับ ยังไม่มีคน <laughs> ยังไม่ ไม่มีคนดูเลย
ครับ
อันนี้
มาของแบงแบง
เขา Live สด ตี อันนี้ดูยังไงมีคอมเมนต์ อ๋อมาแล้วมาแล้ว
อาจจะรัวนิดนึง
มาแล้ว นี่วันนี้มีคนมาให้กำลังใจด้วย
เห็นด้านหลังใช่ไหม
เออเออกดกด
เต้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 ก็คงเป็นเต้จริงๆครับพี่เต้
สวัสดีครับ
อ่ะไปทางนู้นหน่อยทางนู้น
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ทำตามอ่ะ
ทำไมอ่ะเอาไม่ทำตามก็ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลผมง่วงมากเลย
หน้าอย่าง
นะครับผม
ก็คนโลแบบ
ฮัลโหลนี่
ฮัลโหล สวัสดีครับมีใครอยากจะพูดอะไรไหมครับผม มีไหมครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์
ไม่มีใครจะพูดอะไรครับผม อะไรครับสวัสดีจ้าทุกคนหน้าใหญ่โอ้โหเอาไปเลย ไหนไหนไหนดูเขาบอกว่าเราหน้าใหญ่
ไม่
ใครใครใคร
ใครไม่รู้
ไหนไหนใคร
บวกเลย
อ่ะ
ครับ
เดินเกี้ยวกาดเหรอ
ตอนนี้ห้าสิบหรือหกสิบชีวิตนะครับที่อยู่ในนี้
เขาอาจจะเป็นบอทก็ได้
เป็นบอทบอทหกสิบชีวิตเลยเหรอพี่
เหี้ย
สวัสดีครับทักทายทุกคนนะครับผมฮัลโหล ครับผม
ไหนเขาบอกว่าอะไรบ้าง
ก็ใจเย็น มันย้อนแสงนะเนี่ย
ย้อนเหรอจริงๆนะ
Live ถึงกี่โมง ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันแต่งได้ปะวะ ไม่ได้วะ
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
ดูที
ทำกี่มา
เราดวงเดือน
เออ
อ๋อ
โอเคได้ยังวะอ๋อนี้นะ
ประมาณนี้ นี่
นี่ เดี๋ยวเราออกไงวะ
เต็มแน่นอน
ประมาณนี้อ้าว เฮ้ยออกไงอ่ะ
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย อันนี้อันนี้อันนี้ เอออันนี้นี่เล่นเล่นไปละ
เรียบร้อยแล้ว
เราก็ไม่ต้องหาของขนาดนั้นก็ได้นะ
ถูก
มารายการ
กลายเป็น devil ไปแล้ว เหมือนแบบ ให้อาหารได้
ยืมยืมชิมแฟนซี
ให้อาหารได้นะ
ให้หาแค่โยนมาโยนมา
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาทให้แพนด้านะครับผม เป็นให้ได้เลยครับอย่าถ่ายรูปอย่างเดียว สนใจไหมครับถุงกล้วยถุงละยี่สิบบาท
ควักเงินออกมาครับควักเงินออกมาครับผม ควักเงินออกมาครับผม
เปิดแฟลชขนาดเนี้ย ปิดแฟลชหน่อย แฟลชเข้าตา
เฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
เล่นอะไรอ่ะ เล่นอะไรบอกเรามา
พี่ถ่ายทันไหม
เอาลงเอาลงเอาลงดูดีดูดี
นี่ฮาว พูดเป็นอยู่แค่นี้
นี่ห่าวตาเจียห่าว
ตาเจียฮาว
ชื่อคอปเตอร์
我ชื่อพังพัง พังพัง
ข้างๆแปลว่าอะไร ข้างๆ is the true story
ถามคำหนึ่งทำอะไรทำอะไร
นะ
ทำอะไรนั่ง
มันเป็นอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นเขียนเขียนได้
เราพยายามจะลืมแล้วนะ
สนุกอยู่คนเดียวไลฟ์อยู่คนเดียวเฮ้ยตอนนี้คนดูกี่คนแล้ว
นี่ก็เป็นนักไลฟ์
คนดูเท่าไหร่แล้วฮะ
วาดรูปเล่นแล้วแล้วคนในไลฟ์เห็นปะ
ไหนดูดิดูคอมเมนต์หน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอมเมนต์ดิ
เห็นดิ
ชมอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ไหนฮะ สนุกใหญ่แกล้งแฟนคลับอีก สวัสดีครับผมผมมาแล้วฮะ ไหนครับ มีใคร มีใครมีข้อความอะไรฝากถึงพวกเราทั้งหกคนไหมครับ ไม่มีครับ
อืม
ตาเจียห่าวตาเจียห่าวตาเจียห่าว
ครับผมเราติดไหมฮะ
นี่
ว้ายนี่เลย
มีไอ้วอลมา
ไม่ร้องครับร้องไปแล้ว เชี่ย นอนวันนี้นอนสองชั่วโมงเองครับผม ครับผมครับผม เหมือนเหงาเลยนั่งนั่งคุยกันโทรศัพท์
ตื่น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  ตื่นตื่น
เมื่อคืนเขาถามว่าเมื่อคืนนอนคนละกี่ชั่วโมง
สอง
คนละสองครับผมโดยส่วนใหญ่นอนคนละสองชั่วโมงครับ
จริงเหรอ ผมนอนหนึ่งชั่วโมงครับ
แลดูง่วงครับ ไม่ได้แลดูครับง่วงครับผม
ง่วง
ไม่ ไม่แลดู
ป๊อกกี้ อุ้ย
มีลูกอมนะ
เหม็นมาก เราเล่นเราเล่นเราเล่น
ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วครับ เดี๋ยวนี้พอถึงสองพันเมื่อไหร่เราจะเลิก Live นะครับผม คนมาดูครบสองพันเมื่อไหร่เราจะเลิก Live ครับ
บัต
<coughs> ตอนนี้ร้อยแปดสี่แล้วครับ อีกประมาณกี่คนนะ
โอ้โห
พันแปด
แปดพันแปดคนพันแปดร้อยคนตอนนี้เรารอให้ครบพันแปดร้อยคนครับ
ตอนนี้ร้อยแปดสิบนะครับ
เราจะเลิก Live นะครับ น่าจะเสร็จประมาณกี่โมงครับ
กี่โมง
อ่ะ
เรียกว่าอะไร
อ่าก๊อตไม่มีอะไรเล่นแล้ว
พี่ก้อนหิวไหม
ก๊อตหิวไหม
พี่เต้สมัยก้อยหน่อย
ซบไหล่ก้อยนี่ครับไหล่ก้อย
อะไร
ไหล่ก้อย ไหล่ก้อย
อืม
<laughs> น่ารักไปไหนบาส เมื่อวานนี่สองคนนี้นะครับ สองคนนี้ถ่ายกันเกือบเช้านะครับต้องชื่นชมในสปิริต
ใช่ครับ เราทุ่มเทกันมากครับ
เพราะผมเป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับ
ทุ่มเท
ตื่นตั้งแต่ตีสี่ครับ เลิก
ไม่ใช่
ใช่
กองตีสี่
ใช่
เออ
นอนไปนิดเดียวเองนะครับ
ใช่ครับ
ส่วนคนนี้ก็โอ้โหเหนื่อยมากเลยครับกินจนเหนื่อยครับ
เต้ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งสองร้อยสิบสองล้านคนวิวนะครับผมสองร้อยสองร้อยสามสิบล้านวิวนะครับผม
สองร้อยแล้วสองร้อยแล้ว
โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่มาดูเราแน่นหนาขนาดนี้
คนดูเราทั้งโลกเลยเนี่ย
นี่มันนาซาปะเนี่ย
<laughs> น่าทราบ
เพจนาซาปะเนี่ย
ทำไม น่ารักจังคะพี่เต้ พี่เต้ค้างชื่อเมียบ่าวสิคะ
พี่เต้คางชื่อเมียบ่าวหน่อยสิคะพี่เต้คางเลยครับ
โอ้โหค้างชื่อเมียปะ
เมียบ่าว
ฟังชื่อเมียเบา
นี่เราเป็นเน็ตไอดอลไปแล้ว
ค้างค้าง <laughs>
ไหนไหนพี่เต้ลองดูดิลองดูดิ
ค้างชื่อเมียบ่าว
แต่ว่าไม่ต้องคางนะ
เมียเบา
เอ้ยยังไง
เมียบ่าว
เมียเบาจ้ะเมียเบาจ้ะ
เมียบ่าว
เมียบ่าวจ๊ะ
เมียบ่าว
ทำเสียงเขา
เมียบ่าวจ้ะ
ทำเสียงสั้นๆ
เออพูดถึงเมียบ่าวหน่อยเร็วๆมีเวแล้วเนี่ย
เมียบ่าวเนี่ย
มันเอาไอ้นี่บอกเรื่อง
เฮ้ยจะสามร้อยแล้วเว้ยคนดูจะสามร้อยแล้ว
เฮ้ยเต้เต้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เตี๋ยวใหม่
เดี๋ยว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  เอาใหม่ใหม่ใหม่
เอ้ามีแมวเข้ามาในห้องด้วยเหรอ
นี่ไงผมเป็นแมวในนี้อ่ะ
เออ
แล้วพี่ก็เป็นแมว
ดูดิดูดิใครเข้ามาต่อแล้วมั้งดูดิ
ทำไมแมวเยอะ
โอ้ยเฮียซูมใกล้เลย เฮ้ยซูมออกไงวะซูมออกไงวะ ชิบหายแล้วอ๋อออกมาแล้วเออ แมว
มันวาดรูปยังไงอ่ะผมขอเล่นมั่งดิ ผมจะวาดรูปเล่นนะ
โอ้น่ารักเหลือเกิน
คนดูเกือบสามพันแล้วครับ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายโหหน้าบวมมากเลย
บ๊ายบาย
อ๋อเออ
ใกล้เข้ามา
ใช่มัน
ดีมากดีมากนะ